โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotionToyZ นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวงานนะครับ Ultraman Decker Final Tour นะครับผม Journey of Blazar นั่นเองนะครับผมแล้วก็มากับเพื่อนๆเรานะครับ อย่างเนืองแน่นเลยนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยววันในงานจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม โอเคครับผมและนั่นก็คือบรรยากาศภายในงานนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า มีการจัดแสดงสินค้านะครับ แล้วก็มีการแสดงนะครับ มีโชว์พิเศษด้วย แล้วก็แน่นอนว่ามีนักแสดงนะครับผมมาร่วมงานงานนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพให้ทุกคนดูแน่นอนนะฮะส่วนนักแสดงที่จะมาวันนี้ก็จะเป็นคุณเทรัสกาไลกะนะครับผมหรือว่าผู้รับบทมานากะเคนโกะจากอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับแล้วก็คุณมัตสึโมโตะฮิโรกินะครับผมหรือผู้รับบทอาซึมิคานาตะจากอุลตร้าแมนเดกเกอร์ด้วยนะครับผมวันนี้เราได้เจอตัวพวกเขาเป็นๆแน่นอนนะฮะเดี๋ยววันนี้มีบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
僕の声どうなってんだねえ、 My voice. あれケントさん、こう話が通じるというか、どの年代でもおじいちゃん、おばあちゃん、ちっちゃい子、ちっちゃい子供でもこういうポーズをしたら、ああウルトラマンねって分かってもらえるような、みんなが好きな
ค่ะ
ヒーローかなと思います。
เขาบอกว่าอุลตร้าแมนเนี่ยสำหรับเขาถือว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ว่าสำหรับใครก็สามารถเห็นแล้วรู้ได้เลย ถ้าทำท่าอย่างนี้ปุ๊บ
まさにこう自分の家族のように育ててくれる親のような感じがウルトラマンしますね。
สำหรับนะคะเขาบอกว่าดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนเติบโตมาด้วยกันเหมือนอุลตร้าแมนเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ ก็เห็นกันมานานแล้วก็ช่วยดูแลเขาแล้วก็สอนอะไรหลายอย่างเขาด้วยค่ะ
ถ้าบอกอย่างนี้เห็นอุลตร้าแมนกันมานานอยากรู้เลยว่าแต่ละ gen แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีอุลตร้าแมนตัวแรกที่เขา
これからもいっぱいこれも発信してもらって、
そうそうそう。
この声絶対届きますから、今日も聞いてますから、多分あの辺で。
そう。あの辺とかその辺とかあの辺とかね。
あの辺で聞いてますから。ねえ。うわ、でも絶対やりたいね。
ね、SNS でみんな
はい
めちゃめちゃ言ってもらえたら、
ええ
絶対やってもらえます。
いいかもしれない。
เขาก็อยากจะให้มีนะ วันนี้ขอร้องให้ทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะ ลงในโซเชียลเยอะๆ แล้วบอกว่าอยากดูอยากดูอยากให้มีอยากให้มี แล้วสักวันหนึ่งผู้ใหญ่จะเห็นความต้องการของเราและทำให้มีขึ้นได้แน่นอน
เขาแซวเขาแบบว่าโอ้โหทุกคนตรงนี้บอกอยากดูตรงนี้น่าจะได้ยินไหมเราทีมงานน่าจะได้ยินนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือภารกิจนะทุกคนต้องช่วยกันโพสต์ในโซเชียลเยอะๆนะว่ารอดู movie คู่รอดู movie คู่อะไรแบบนี้นะฮะปรบมือให้เขาเลยดิ เพราะว่าเขาบอกว่าอยากดูแล้วกันทั้งสองคนก็อยากดูเช่นเดียวกันนะฮะหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราอยากรู้
จัดการมาเลย
いやいや、素晴らしい。輝け。
ช่วยกันเชียร์อุลตร้าแมนด้วยนะอุลตร้าแมนสู้
もう本当にタイの皆さんに会いたくてたまらなくて、今日会えたこと僕たち忘れません。そしてまた皆さんの前に現れてもいいですか？
งั้นจากนี้เราทุกคนมานานแล้วนะคะ ขออนุญาตมาเจออีกได้ไหมคะ
タイの皆さん、本当に今日はありがとうございました。
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะชาวไทยทุกท่านค่ะ
もうタイの皆さんからたくさんのウルトラ愛を受け取ったので、僕たちはそれを日本に持ち帰って、タイの皆さんはこんなに素晴らしかったんだぞっていうのをたくさんの人に伝えていきたいなと思います。また大きくなったら、ね、今子供の子も大きくなったら、また僕たちに会えるように健康に元気で、過ごしてください。また
ขอบคุณจริงๆที่วันนี้คงต้องส่งทั้งสองคนไปทำธุรกิจกู้โลกกันต่อแล้วปรบมือให้กับทั้งสองคนอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ケンゴさんのね、スマイルスマイルやろうよ。
あ、一緒にできる？
ทำด้วยกันนะ
3、
あ、ラシャも最後やろうよ。よし、行くよ、ラシャね、ラシャ。3、2、1。
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะฮะทุกคน
寂しい。
ไม่อยาก
いや、これ食べるこれ。
ใครที่มีของมาให้ผมรบกวน
オッケー。
คาราตาซัน ไลกาซัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วง moment สุดท้ายนะครับ ก่อนที่นักแสดงจะเดินทางกลับนะครับผมก็เป็นความทรงจำดีๆนะครับ